บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ตื่นเช้าเลยทีเดียววันนี้
ทำไมงั้นเราให้น้องไป
งานเช้า
ขอบคุณน้องด้วย
งานเช้างานเช้า
นั่งริม
อ่าฮะ
ฉันเพิ่งนั่งใกล้พีพีแบบมากๆมากๆฉันเพิ่งรู้ว่าแบบ
พีพีควรจะมานั่งตรงกลางไหม
ไม่ฉันเพิ่งรู้ว่าแบบพีพีเป็นคือไฝ่จริงว่ะ
ไฟจริงพี่ตูม
อ๋อกูเขียนตามเองตลอดเลยค่ะกูคิดว่าแบบเป็น
อ๋อ อ๋อเหรอ
พี่ไม่เชื่อ
แฟชั่นที่พีพีทำเฮ้ย
นั่นแน่
อย่าไปโดนเขา
อย่ามาเล่นกับไฟ
ถ้าเล่นกับไฟแล้วมันจะทำไมฮะ
ขายของเลยเหรอ
ร้อนร้อนจะไม่ดี
โอ้
ไม่ชอบไหนป่ะชอบที่ดีเจพุทธจับหน้าพีพีเขาไม่ได้ถอยออกอย่างเงี้ย
อะไรนะ
อ่า ยืดแก้มให้ด้วย
แล้วที่ฉันล่ะที่ฉันล่ะ
อะไรประตูมขยับแล้วเอาพีพีมานั่งตรงนี้ได้ไหม
ฉันก็มีไฝเสน่ห์เหมือนกัน
ไปจี้ออกน้องนะอันนี้ไฟแบบว่าไม่ได้ช่วยชีวิตดีขึ้น
อ่าฮะ
เห็นไหมทุกคนรักแต่พีพีไม่มีใครรักกอกกูดเลย
อ่า โอ้ขอบคุณน้อยใจ
วันนี้ ppkritt มากับซิงเกิลใหม่ Fireboy
ครับ ครับผม
เล่าสีทำไมเกิดอะไรขึ้น
Fireboy ใช่ไหมครับก็เป็นที่จริงเป็นซิงเกิลใหม่ที่
ถูกต้อง
plan ไว้ปล่อยไปเป็นซิงเกิลที่ 2 หลังจาก I Do It ครับผมแล้วก็ได้พี่ทอยมาทำเพลงให้ทั้งหมดเลย
ครับ
อ๋อเดอะทอยเหรอ
อ๋อเดอะทอย
ใช่ The Toy The
อ๋อ
ว้า
Toy The มะตูม The
อ่าฮะ
เออ
พุทธ The เชาเชา
อ่า
ทุกคนเป็นเดอะได้หมด
ทุกคนเป็น The ได้หมด
นะครับผมได้น้องทอยมา
ใช่ ทำไมทอยเขาไม่ทำเพลงตัวเองหรอเขาทำให้พีพีหรอ
ครับผม
อุ้ยเขาทำให้หลายคนนะ
เขาทำเพลงตัวเองด้วย
อ่า
อ๋อนะครับ
เออเขาก็แบบว่าชื่นชอบพี่ทอยอยู่แล้วแล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนพอเขาเจอเราเขาเห็นเราแล้วเขารู้สึกว่า
อืมอืม
มีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าตัวเราเนี่ย relate กับคำว่าไฟ
อ๋
อ๋อ
ก็จริง
อ
ความฮอตความ
เออ
ก็
ฮอต
อยากรู้ว่าตอนคุยกับเดอะทอยนี่คุยกันรู้เรื่องไหม
จริง
คุยกันรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องที่จริงเขาเป็นคนแบบว่าน่ารักมาก
รู้เรื่องนะ เขาชวนเล่นเกมไหมเขาชวนแบบเล่นเข้าวงการเกมอะไรอย่างงี้มีไหม
วงการเกมไม่ได้ชวนแต่ว่าชวนเมาท์มอยเรื่องอื่นบ้าง
อ๋
อ๋
เอ
อ๋อ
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 คือเขาคุยกันปุ๊บเห็นคำว่าไฟเกิดขึ้น
นะฮะ
ใช่เขาบอกว่าโอเคพี่ได้แล้วพี่ได้
เลยเหรอ
keyword คำว่าไฟเลย
อ่า
คุณไปกินหมูกระทะกันหรือเปล่าแล้วเติมถ่านแล้วก็คือ
ก่อนหน้าไปวันนั้นหนูไปกินหมูกระทะมาจริงๆเออ
อ๋อ ไฟบอยมาจากหมูกระทะนั่นเองนะคะ
ไปกินหมูกระทะ
ซึ่งเพลงเนี้ยมันเล่าถึงความสัมพันธ์แบบไหนพีพี
ครับผม
คือจริงๆแล้วคือเนื้อหาเพลงเนี่ยมันก็แล้วแต่คนตีความนะครับผมแต่จริงๆแบบสิ่งที่เล่าไปก็ประมาณว่าแบบคือจริงๆคือความสัมพันธ์ที่มันจริงจังนี่แหละ
อือหือ
อืม
คือแบบว่าเอออย่ามาเล่นๆกับเรานะเรารู้สึกว่าเออเราแบบเราจริงจังกับความสัมพันธ์นี้
อืม
ให้มันรู้ซะบ้างอย่ามาเล่นๆมาจับหน้าน้องเขาเล่นๆได้ไง
เออ เอออย่ามา
ถ้า
เล่น
เล่นๆนะพี่
ไม่คิด
เล่นเล่นที่ไหนก็
โพส
จริง
จริงจังฮะอะไรก็อยากจับจริงไงแต่ว่ากลัวแบบ
ถ้า
เออ
ว่าเดี๋ยวเครื่องสำอาง
แต่ถ้าไม่คิดที่จะเล่นก็อย่ามาโดนไฟได้ป่ะ
อ่
เออ
ก็อยากจะรู้ว่าไฟอะมันร้อนแค่ไหน
า นี
นี
เอ้ย
่
่
แต่มันเป็นการ
ลุกลามไม่หยุดนะพุทธนะ
ได้
ไม่แต่มันเป็นการสื่อสารในมุมที่แปลกใหม่คือไม่เคยเห็นพีพีคืออะอย่างแบบว่า
ลุกลามไม่หยุดนะ
I do how you love me มันเป็น feel แบบย้วยย้วย
ย้วย
อ่า
เป็น feel แบบว่าเอออ่อยอ่อยแอลแอลแต่อันนี้มันมีความแบบ
ย้วย อ่า
fierce ขึ้นมาปะ
มันก็จะมีความแบบว่าคืออยากทำให้มันต่างด้วยแหละพี่มะตูมเพราะรู้สึกว่าเป็นซิงเกิลที่สองรู้สึกว่าอยากให้มันดูเป็นแนวดนตรีใหม่ๆด้วยอะไร
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยครับผม
อืมนะฮะ
ก็จะได้พี่ทอยมาทำเพลงให้มัน
โอ้
โอเค
ก็จะเป็นแบบอีก mood หนึ่งครับผม
ยากไหมอะกับพี่ทอยทำงานด้วย
อุ้ยสนุกมากที่จริงพี่ทอยเขาเป็นคนแบบว่าชิลๆน่ารักน่ารักมากแต่ว่าที่ยากคือตอนอัดเนี่ยแหละครับผม
อืม
ทำไมอะ
ยังไงฮะ
อัดแบบ 6 ถึง 7 ชั่วโมงเลยเพลงเนี้ย
ว้าว
ใช่ยาวๆเลย
ไม่นานจังเลยอะลูก
อ๋อนาน
คือเหมือน
มันยากอะฮะหรือว่า
มันยากครับผมเพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วตัวเพลงพี่ก็จะใช้ช่องเสียงแบบอีกช่องเสียงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเพลงเนี้ยก็จะเป็นอีกช่องเสียงหนึ่งที่ไม่เคยใช้เลย ก็จะเป็น
อืม
อ๋อ
แบบอีก way หนึ่งที่แบบในการร้องครับผมมันก็เลยแบบว่าเหมือนต้องปรับจูนกันนิดนึงแล้วก็แบบค่อยๆอัดกันไปครับ
แล้วเดอะทอยเขาก็คุมร้อง
โอเค
คุมร้องด้วยพี่ทอยก็คุม
ตลอดเลย
ว้าว
อ่
ร้อง
เป็นยังไงตอนคุมร้องนี่เขาแบบ
า ดุไหม
เขาก็จะแบบ ขอ inner แบ
อ่าฮะ
บเป็น feel พี่ทอยอ่ะเขาจะอธิบายว่า
อ่าอ่า
อ๋อถ้าพี่ไม่ได้ด้วยพี่ขอ
เออแบบ
inner inner เหมือนพี่ว่า
ใช่
inner ยังไม่ได้เลย
พี่แบบพี่อยากให้มันสื่อมากกว่าเนี้ย
อ่า
เออ
ทำเหมือนอยู่ไม่แล้วพี่ทอยได้มีการบอกไหมว่าอะไรในตัวพีพีที่มีความเหมือนไฟอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแบบว่า เหมือนพี่ทอยก็พูดว่าแบบเป็นแบบ inner ข้างในมั้งเขาเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบเราดูมีความร้อนแรง
อ่า
เออ
ธาตุไฟคือความร้อนแรง
มัน
ถูกต้องอยู่เป็นคนธาตุไฟปะ
เปล่งประกายออกมาเปล่งประกายออกมา
ไม่ใช่ธาตุไฟครับครับผม
อ๋อเหรอ
อ่าฮะ
ฉันว่าตาพีพีอะเป็นไฟเวลาพีพีมองอะ
ก็คือ ใช่
ไปดูใน MV สิเป็นไฟจริง
เวลาพีพี เป็นไฟอะ
เป็นไฟเป็นไฟเปิดมาแบบตาเป็นไฟ
ๆนี่ไง
อ่า
ไม่ใช่ใน
เลย
MV คือ CG แต่หมายถึงว่าตาจริงๆอะคือไฟตอนเนี้ยคือตาเขาอะ
ก็คือสามารถสื่อได้ว่ามีไฟอยู่
เหมือนเขาบอกว่า
เออ
อ๋อ
แบบจริงๆแล้วแบบเหมือนในสายตาเราดูมีเลสไนบางอย่างตลอด
อ่
เหรอฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเอ้ย
า
เออ
นี่เอาแล้วเอาแล้ว
นี่อ่ะจ้องดูจ้า
เออเออ
เอาสิ
อันนี้ทำแทนคุณผู้ฟังไงเผื่อ
พีพีกูรัก
เออ
ว่าแบบ
ของกูมาเป็นปี
ไม่วันนั้นผมเจอพีพีที่โรงพยาบาลแล้วผมพาภรรยาไป
อ่า อ่า
check up เรื่องท้อง
อ่าฮะ
กลับไปภรรยาชมไม่หยุดทำไมน้องน่ารักขนาดนี้ทำไม
เออเออ
อ่าฮะ
น้องแบบ friendly มากเลยทั้งนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วย
อ่า
ใช่เจอกันรอบแรกบังเอิญเจอกันนะครับผม
โดน โดนตกไปแล้วเรียบร้อย
อืมนอกจาก
เรียบร้อย
เออ
พี่เดอะทอยแล้วมีใครเข้ามาช่วย support เราตรงนี้อีกไหม
เดอะเบล
เฮ้ย
เดอะเบล
เดเบล
คุณรีบตอบ
ใครคือเดอะเบล
พี่เบลสุพลเหรอ
พี่เบล
พี่เบลสุพลพี่เบลสุพล
คุณรีบตอบเลยยังไม่ได้เกริ่นกล่าวไปทางอื่น
รู้แล้วไงว่าต้องเกิดว่าแบบว่ามีใครแบบว่าเพื่อนสนิทคนนั้นหรือเปล่าเออเพราะว่าแอบดูสคริปต์แล้ว
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย อันนี้
เพื่อนสนิทคนนั้นคือใครอ่ะ
ไฟบอยแปลมาจากลมร้อนตัวป่ะเนี่ย
ร้อน
ดิฉันยังไม่ได้เกริ่นกล่าวอะไรเลย
ไม่พี่ไม่มีพิรุธนะพี่ไม่มีพิรุธ
ไม่ได้
อ่าพี่เบลสุพลมาด้วย
ไม่ได้ทำพี่ไม่ได้ทำ
ใครคะอารยา
พี่ไม่ได้ทำ
อ่าฮะ อ่านะ
พี่เบลมีเดอะเบลแล้วมีใครอีก
มีเดอะเบล
พี่เดอะเบลมาช่วยอะไรบ้างใน
พี่เดอะเบลช่วยทุกอย่างครับผม
เพลงนี้
อ่าเออ
อ่าฮะ
พี่เดอะเบลก็
เออเออ
ดูภาพรวมใหญ่ๆเอา
ดูภาพรวมใหญ่ๆครับผมเป็น Executive Producer ให้ครับ
อ่า อ่าโหได้แบบว่าสุดยอดทั้งสองคนมาดูแลให้เลยนะ
โอ้ว้าว
ครับ
อืม
ซิงเกิลนี้ถือว่าแบบเจ๋งมากๆเลยทีเดียว
พูดถึง sound
ครับ
นะ
ดนตรีอ่ะพีพี
เออพีพีมีส่วนในแบบดนตรีในเพลงนี้เนี่ยมีส่วนตรงไหนบ้างลูก
ก็ในดนตรีใช่ไหมครับผมก็ที่จริงมีคือเขาส่งมาหลาย
ครับ
draft มากนะครับแล้วก็มีแบบว่าค่อยๆปรับกันว่าโอเคท่อนนี้แบบคำร้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่พีนะ
อืม
ครับ
ค่อยค่อยปรับกันไปก็จะมีหลายๆอย่างครับผมในนั้นที่พีมีส่วนร่วมด้วยครับ
อื
อืโดยเฉพาะการออกแบบในเรื่องของเสียงด้วย
ม
ใช่ครับ
อันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยแล้วก็อาจจะเป็นแบบ
อืม
sound ใหม่ๆที่พีพีอยากจะให้เกิดในซิงเกิลนี้
ใช่ครับผม
ถามแบบคนไม่ได้เก่งดนตรีนะอะไรคือ modern disco อ่ะมันเป็น feel ไหนอ่ะ
คือมันก็จะมีแบบดิสโก้ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยครับผม modern disco ก็จะเป็น
อ่าอ่าอ่า อ่า
feel แบบว่าคือจะไม่ได้แบบเป็นแบบ เป็นแบบแจ๊สมากเป็นป๊อปมากอะไรเงี้ยมันจะดูก้ำกึ่งอะไรเงี้ยมีความเป็นดิสโก้เข้าไปอะไรเงี้ยครับผม
อืม อ่า
มีความโจ๊ะเป็นดิสโก้
แล้ว
นิด
หน่อยๆแล้วก็เข้า
ก็มี
หน่อยๆครับผมส่วนแนวดนตรีก็จะเป็นแบบป๊อป
มาอ๋อ
R&B ทั่วไปอย่างเงี้ย
อ่
อ่าฮะแล้วในส่วน
อืม
า
ตัวของพีพีเองเนี่ยชอบดนตรีแนวไหนมากที่สุด
ของพีใช่ไหมครับผมส่วนใหญ่
ใช่ฮะ
ไป
ที่ลองๆมาก็จะเป็นพวกป๊อป R&B อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอืม
อ่าสไตล์นี้ไป
อืม
แต่เพลงนี้ฟังครั้งแรกก็ติดหูเลยนะ
อ่าใช่
เรายังไงลองไงอ่ะ
<laughs> อยากมาเล่นกับไฟ
ครับ
ไอ้อะ
เอ้ยร้องได้ถึงจะไม่ดี
เออ
แล้วตัวมันจะต้องแบบยุยยๆอ่ะ
เออ
เป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกแล้วติดหูเลยนะ
แต่ว่าในเพลงมันมีแบบว่าใน MV มีท่าถอดเสื้อไงพี่พุทธต้องถอดเสื้อแล้ว
อุ้ย
ไ
ล่ะ
เฮ้ย
อเอาแล้วท้าด้วยเออ
พีพีหล่อนมันเลิศ
พี่ถอดแล้วน้องถอดหรือเปล่า
อ่
ฉันสัสุดหล่อน
พี่ถอดได้อยู่
า
ถอดฉัน
แล้ว
ทำไมน้องไม่ใส่แบบเหมือนใน MV มาวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมากอ่ะ
ฟังนะ
อ่า
ฟังนะไอ้พวกผู้ชาย
ไม่ถูกใจเลย
เออ
เคลี้ยงปากกา
เขาพูดขนาดนี้แล้วถ้าเธอไม่ถอดอับอายไปถึง EFM นะ
ผมเป็นพระเอก MV ไง
อ้าวก็คุณก็ถอดดี
อ่ะแล้วมันต้องมีคนที่ยืนข้างๆผมด้วยไง
ก็นี่ไงเดี๋ยวพีพีเล่นให้เอามาเลย
ไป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 
ทำให้ดู
แล้วจริงเหรอ
จัดให้
พีพีแม่ฝากความหวังไว้
โถพี่พุทธเขาแซ่บ
พีพีแม่ฝากความหวังไว้คนนี้
ถูกต้อง
ตัวนี้เล่นยาก
นะฮะเอาพี่ชาวถอดด้วยไหมพี่พี
มันไม่เป็นไรยืนเฉยเออ
อ๋อไม่เป็นไรเออ
เร็วๆอ่ะ
ขอดูก่อนสะดือดำ
แป๊บหนึ่งกูเตรียมถ่ายละ
เออไม่ดำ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 
กูเตรียมถ่ายละกล้องแพนเลย
เฮ้ยเปิดเพลงเลย
เดี๋ยวเปิดเพลงให้
กูเตรียมถ่ายละ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอย่ามา
เอ้ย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 เร็วเร็วเร็ว
พร้อมยังพร้อมยัง
พี่ต้องถอดตอนไหน
เร็วเร็ว
กับไฟ
อ่า
เอออ่ะ
พร้อมนะ5 4 3 2
อย่ามาเล่น ไฟ
เอ้ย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 
ลองเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอะอะไรอะให้กอกกูดเล่นสิพีพีเขา
ผม เอาเสื้อออกมามันต้องเป็นพีพีสิที่ยืนข้างผมอ่ะ
พีพีเขาใส่สองชั้นเดี๋ยวฉันถอดได้เลยเร็วๆ
นี่ไงหนูเตรียมไว้แล้ว
เนี่ยขออีกรอบนึง
อ่านี่คู่นี้ดีกว่าคู่นี้ดีกว่า
ไม่ ผมเป็นผู้กำกับฮะผมเป็นผู้กำกับเมื่อกี้นี้คุณมาไม่สุดนะคุณพุทธ
อ๋อเดอะชาวเหรอ
ใช่ผมเดชาว คุณเป็นผู้กำกับผมเป็นผู้กำกับมาไม่สุดคุณถอดแล้วถอดเลย
ถอดออกไปเลย
ถอดออกไปเลย
แล้วผมเดินออกไปเลย
ไม่ต้องอยู่กับน้องพีพี
พี่ชาวถอด
ผมขอให้ซีนเดียวเซตนี้ซีนเดียว
พี่ชาวตัวถอดหัวเหอะตอนนี้พี่
ผม ไห
อะไร
ได้ไหมติดไหม
ไหลไม่ค่อยดีฮะแต่ถ้ามีคนถอดให้ก็โอเค
อ๋อติด พี่พีถอดให้น้องพี่พีถอดให้พี่พุทธ
ถอดให้น้องว่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยรายการอะไรเนี่ย
เออนะฮะ
เออ
ทำอะไรก็ไม่รู้ว่า
หอมปากหอมคอ
เออ
พี่พีฉลาดมากนะมีใส่สองชั้นไว้ถ้าถอดหนึ่งชั้น
ก็เรารู้ว่าเราต้องเต้นทั้งวันไง
ไม่ทำให้ผิดหวัง
อ่า
เออ
โอเค
เออ
แต่ใน MV แบบ
นะครับ
เหนื่อยเลยอ่ะ
อืม
ใน MV แบบแซ่บมากนะ
ถูกต้อง
อืม
นะครับผมแล้วใน MV มีคนถอดเสื้อไหมครับพี่พีฮะ
เอ็มวีแซ่บมากเอ็ม
อะไรนะครับ
ใน MV มีคนถอดเสื้อไหม
มีน้องพี่แบบถกเสื้อขึ้นนิดนึงครับในท่า
อ่
อ่า
เต้น
ถกแบบที่ผมถกเมื่อกี้แหละ
า โอเค
แต่กล้ามเขาชัดกว่า
ขอถามอะไรขอถามนอกสคริปต์ได้ปะ
ได้สิ
ออกกำลังกายหนักไหม
ออกกำลังกายเหรอครับจริงๆเลยนะเอาจริงๆนะไม่ได้ออกเลย
เฮ้ย
ทำไมอยู่แล้วเป็นคน
จริง
รูปร่างดีมากอ่ะ
กินตามใจไหมกินตามใจปากไหม
กินกินตามใจปากไหมคือกินอะ
ก็เมื่อกี้บอกกินหมูกระทะอะ
อะไรที่อยากกินอ่ะหมูกระทะหมูกรอบอะไรเงี้ยพี่กินได้แต่ว่าพี่ก็เลือกกินแบบนิดเดียวอะไรเงี้ย
กินไม่เยอะ หมายถึงว่า
ออกกินน้อย
เป็นคนกินน้อยอยู่แล้วหรือว่าเลือกเพราะว่าเดี๋ยวสรีระเราเพราะว่าพีพีหุ่นเอวเท่าไหร่ถามจริงนี่อยากรู้
22
ฉันอยากรู้ beauty tips จากน้องมา
บ เอวที่จริงแบบข้างบนเนี่ยที่เป็นสูงเนี่ยก็ประมาณ25 26ครับ
อ๋อ
คุณพระ
โอ้โหเอว
โอ้โหเอวเล็กมากนะ
เอวเล็กเลยเอวของผู้หญิงเลยอ่ะ
อุ้ยทำยังไงอ่ะมันเป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วป่ะหรือว่ามันเพิ่งจะมาแบบว่าพอแบบ
ที่จริงก็ตั้งแต่หลังซีรีส์จบเพราะเหมือนเขาให้ลดน้ำหนักในซีรีส์ใช่ไหมครับ
อ่
อ่า
ผมแล้วก็เราก็พยายาม
า
maintain มาแล้วก็พยายามให้แบบได้ body นี้มาตลอดเพราะเรารู้สึกว่าเออมันก็สนุกกับการแต่งตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่ะถูก
อ่าอ่า
มะตูมอืม
อ่าฮะ
อุ้ยเธอเอว 24
ก็ต้องเลือกกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
มะตูมเอวเท่าไหร่ลูก
อ่าฮะ
36
แล้วเราเลือกกินไหม
เราไม่เลือกไง
เราไม่ค่อยเลือกกินเท่าไหร่มันอยู่ที่ว่าใครจะเลือกกินเรา
อ่า
เรากินทุกอย่าง
เราไม่เลือกกินให้เขาเลือกเราดีกว่า
อ่า อ่า
ไม่มันก็แล้วแต่คนบางคนก็แบบว่าชอบแบบหุ่น firm firm ไง
อ๋
อ่าโอเค
แบบว่า lean ๆอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่
อ อุ้ยแต่ว่าพีพีหุ่นดีมากและเรื่องผิวอะ
อ่าอ่า
<laughs> ไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยกับน้องเออผิวดีคุณมีแบรนด์ของคุณด้วยนี่
ใช่เลย มี มีแบรนด์ที่เป็น lip ครับผมที่เป็นปากครับ
อ่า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 
อืม
แล้ว
เออ
อืม
ก็ผิวก็มีแบบ skincare อื่นๆด้วย
เป็นคนดูแลตัวเองหัวจรดเท้าว่าหมายถึงว่าอยากรู้ว่า
อ่า
routine พีพีตอนตื่นเช้ามามันมีอะไรที่ต้องทำเป็นพิเศษไหมต้องมาร์กหน้าไหมแช่น้ำแข็ง
ไลฟ์สไตล์มีอะไรบ้างอ่ะ
อย่างนี้ไหม
ถ้าของพีใช่ไหมครับผมตื่นมาก็จะ กินน้ำก่อน
ทานน้ำก่อน
อ่า
ทานน้ำก่อนประมาณให้ได้แก้วถึงสองแก้ว
อ่าฮะ
โอเค
ครับผมแล้วก็
น้ำเย็นไหมน้องพี่พี
น้ำอุณหภูมิห้อง
พี่อะชอบพี่ชอบน้ำเย็น
อ่าน้ำเย็น
หุยโหดจังตื่นมากินน้ำเย็นเลยเหรอ
อ่าฮะ
ใช่พี่ชอบน้ำเย็นรู้สึกว่ามันตื่นดีด้วยอะไร
น้ำเย็น โอเค fresh นะ
เออ
อืม
fresh
ใช่
เออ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 
มัน fresh
คือพี่ว่าทั้งวันพี่พยายามกินน้ำให้มันได้แบบเยอะมากๆใช่ครับผม
เยอะที่สุด
อ่าฮะ
อ่ะดี
แล้วก็เรื่องพักผ่อนพี่ว่าสำคัญสุดเพราะว่าสุดท้ายถึงเราแบบเรากินดีหรือว่าออกกำลังกายเยอะอะไรเงี้ยถ้าเราพักผ่อนไม่พอสุดท้ายร่างกายมันก็ recover ได้ไม่ดี
นอนวันหนึ่งกี่ชั่วโมงงานเยอะๆอย่างเงี้ย
พยายามให้ได้เกิน6 ชั่วโมง
โอเค
โห
โอ
เออก็ถือ้ว่าให้ความสำคัญกับการพักผ่อนด้วย
ใช่ครับ
เออ
นะฮะ
ของเราตื่นเช้ามาทำอะไรฮะ
อะไรนะฮะ
ตื่นเช้ามาทำอะไรฮะ
ตื่นเช้ามาเปลี่ยนผ้าอ้อมนะ